สวัสดีครับ มาพบกับกล้อง Discovery โอ พี ที นะครับ รุ่น อี ดี หนึ่งถึงหก คูณ ยี่สิบสี่ ไอ อาร์ นะครับ กล้องรุ่นนี้เป็นสายยิงเร็วนะครับ แต่ดีไซน์เรียบหรูทรงดุดัน หน้าเลนส์สดใสนะครับ ชัดเคลียร์แล้วก็กว้างเล็งง่ายครับผม เจ้ากล้องตัวนี้นะครับ มีความยาวอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ขนาดคอท่อของเขาตรงนี้เนาะ จะอยู่ที่ สามสิบ มิลลิเมตรครับ และหน้าเลนส์ของเขาตรงนี้นะฮะ จะอยู่ที่ สามสิบ มิลลิเมตรเท่ากันครับ ส่วนน้ำหนักเจ้าของตัวกล้องนี้นะฮะ จะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ เป็นประเภทสายยิงเร็วกันน้ำ หนึ่ง เมตรนะครับ ได้ถึง สามสิบ นาที กันฝ้าแล้วก็อัดแก๊สไนโตรเจนนะครับ เจ้ากล้องตัวนี้เนาะ ส่วนการปรับสูงต่ำซ้ายขวานะครับเนาะ เหมือนเดิมก็คือการปรับแบบปรับในนะครับ แต่ด้วยรูปลักษณ์และดีไซน์ของเขาก็จะสวยงามนะฮะ ก็ให้เราหมุนออกมาก่อนนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นวงล้อที่ให้เราสามารถปรับคลิกได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการใช้เป็นเท่าไหร่นะครับผม ก็เหมือนกันทั้งสูงต่ำแล้วก็ซ้ายขวานะครับผม ส่วนระยะการซูมของเขานะครับ จะอยู่ที่ หนึ่ง จนถึง หก เท่านะครับ เส้นเล็งเนี่ยก็จะมีไฟสีแดงครับ ปรับได้ หก ระดับด้วยกันนะครับเส้นเล็งเป็นแบบเส้นเล็งขยายตามนะครับผม การปรับไฟเป็นจากด้านข้างตรงนี้เลย ก็จะมีความเข้มของแสงเป็นเลขกำกับบอกนะครับ ว่าเราจะใช้อยู่ในความเข้มอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อุปกรณ์ของแถมในกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นฝาปิดหน้าหลังนะครับ แล้วก็จะมีเป็น รังผึ้งลดแสงสะท้อนนะครับ สำหรับใส่ด้านหน้าตัวหน้าเลนส์ตรงนี้เนาะ เวลาใส่ก็หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะทำให้ลดการสะท้อนของแสงออกมาได้ โอเค ก็จะมีรูปลักษณะเป็นประมาณนี้ ส่วนของแถมที่ทางร้านมีให้เพิ่มเติมนะครับ ที่มีเพิ่มเติมไปจากในกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นขาจับไซส์พิเศษขนาดอยู่ที่ สามสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวระดับน้ำติดตั้งกล้องนะครับ ไว้วัดว่าตอนติดตั้งอุปกรณ์อยู่ในท่าไหนลักษณะไหนนะครับผม ส่วนท่านใดนะครับที่สนใจกล้อง Discovery นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม สามารถติดต่อแอด Line แอดเราได้เลยนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ